อันที่สามนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้แล้วนี้เราดูอะไรไปแล้วบ้าง เราดูเรื่องของ cash flow เนอะ profitability ดูแล้วก็ยังพอที่จะทำกำไรได้ เพียงแต่ว่ามีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะฮะ มันก็เลยทำให้บาง ratio เนี่ยมันแสดงออกมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ volatility of structure ของ cash flow ในส่วนของ leverage เนี่ย ก็บอกได้ว่าปี สองพันสิบ เนี่ย ทุกๆ ratio เนี่ยพยายามจะกอบกู้ขึ้นมา แต่ปี สองพันเก้า เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูอันสุดท้ายเลยก็คือบอกเกี่ยวกับความสามารถในการจ่ายหนี้นะครับ อันที่สามเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นในส่วนของ coverage นะฮะในก็คือเรื่องของ coverage นะครับ เรื่องของ coverage เนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของความสามารถในการจ่ายหนี้นะครับ ratio ที่สำคัญอันแรกเนี่ยคือ EBIT หารด้วย interest expense นะฮะ ก็คือ EBIT นะครับหารด้วย interest expense นะครับ EBIT ตรงนี้จริงๆแล้วเราสามารถดูได้ว่ามันคืออะไร มันคือเรื่องของ operating income ใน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  profit loss statement ที่เราเห็นนะครับ ก็คือดูจากในส่วนของ operating income นะครับ ในปี สองพันแปด นะฮะ ก็จะได้มาเป็น สามร้อยห้าสิบแปดจุดสอง หารด้วย ยี่สิบแปดจุดสอง นะครับ ก็คือ สิบสองจุดเจ็ด เท่า ก็ยังมีความสามารถในการ cover หนี้ได้ดีอยู่นะในปี สองพันแปด นะครับ คราวนี้เอ่อมาดูในปีนะฮะมาดูในปี สองพันเก้า นะครับ ดูในปี สองพันเก้า นะครับ ก็คือจะเป็น สามสิบแปด สามจุดเก้า หารด้วย สามสิบสี่จุดสอง เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสอง เท่านะครับ เหมือนในปี สองพันสิบ จะแย่ลงนะครับ สามร้อยห้าจุดสี่ หารด้วย แปดสิบสี่จุดหนึ่ง เท่ากับ สามจุดหก เท่านะครับ อันนี้ก็ในปี สองพันสิบ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเอ่อ สามจุดสอง นะครับ สามจุดสอง ก็คือ EBITDA ตอนนี้จาก EBIT ธรรมดาเป็น EBITDA ละนะฮะ หารด้วย interest expense นะครับ ในปี สองพันแปด เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า หารด้วย ยี่สิบแปดจุดสอง เท่ากับ สิบแปดจุดแปด เท่านะครับ ในปี สองพันเก้า นะฮะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า นะครับ หารด้วย สามสิบสี่จุดสอง เท่ากับ สิบหกจุดแปด เท่า ในปี สองพันสิบ นะครับ ห้าแปดเจ็ดจุดสาม หารด้วย แปดสิบสี่จุดหนึ่ง เท่ากับ เจ็ด เท่า ก็คือความสามารถในการจ่ายหนี้เนี่ย เอาจริงๆทั้ง สอง อัตราส่วนเนี่ยดูแย่ลงนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ พอคราวนี้เราเทียบกับสองบริษัทเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยมีcredit quality เนี่ยที่ดีกว่าวัตสันเนาะ แต่พอเมื่อเทียบกับในอีกบริษัทหนึ่งคือ Acceler เนี่ยจะเห็นว่าวัตสันน่าจะ work กว่า อาจารย์ก็คงจะชี้นำแนวทางนักศึกษาได้ประมาณนี้ ในเรื่องของการ interpretation เนี่ยนักศึกษาลองวิเคราะห์ดู แต่อันเนี้ยอาจารย์บอกเลยว่าเป็น the most powerful ในการดู credit risk นะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องใช้ mathematics อะไรมาก เราเอาสิ่งที่องค์กรเนี่ยสามารถเปิดเผยได้ คือการพยายามที่จะเอางบการเงินเนี่ยมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของเครดิตเบื้องต้น เพราะอย่างที่อาจารย์บอกบางทีเราจะไปพึ่งพาเกี่ยวกับการจัดอันดับเรตติ้งเนี่ยมันไม่ได้มีการอัปเดตมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้อาจารย์